สวัสดีครับทุกคน การเดินทางของผมไม่มีการสิ้นสุดจริง ๆ ครับผม <laughs> ไปทางไหนเจออะไร จะให้พี่น้องได้ชมกันตลอดเวลา ที่ผมอยากให้พี่น้องได้เจอ ก็คือสิ่งที่ผมชอบด้วยครับผม แล้วก็บางคนก็อาจจะชอบ บางคนก็อาจจะไม่ชอบนะครับเนาะ ความชอบแต่ละคนเรามันแตกต่างกันครับผม วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เป็นวันหยุดนะครับผม วันอาทิตย์ แล้วก็นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ นี่ก็เป็นต้นซากุระในไต้หวันนะครับเนาะ ก็เป็นทางผ่านไปทางตลาด ก่อนที่จะไปตลาดไปหาซื้อกับข้าว ผมก็แวะลงมา ปกติจะไม่ค่อยได้ลงมา แต่วันเนี้ยเอะใจยังไงไม่รู้ก็เลยลงมาพอดี ก็เลยมาเห็นสวนผักเล็กๆ นั่นแหละครับ ที่ผมถึงบอกว่าบางคนอาจจะไม่ชอบเกษตร อาจจะชอบแตกต่างกันไป คนไหนชอบก็ดู คนไหนไม่ชอบก็เลื่อนผ่านนะครับผม ก็เป็นอีกหนึ่งที่ผมรักและชอบทางการเกษตร โดยเฉพาะการปลูกของกินครับผม นี่ก็เป็นกระเจี๊ยบเนาะ ออกดอกออกผลและเรียบร้อยครับ แต่ยังไม่ดกเท่าไหร่ ก็มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า 10 ต้น นี่นะครับ เป็นสวนเล็กๆ สวนหย่อม เขาจะปลูกไม้ยืนต้นมากกว่าครับทุกคน ปลูกไม้ยืนต้นแล้วก็ที่เหลือเล็กๆ น้อยๆ เขาก็มาปลูกผักไว้ทานครับผม เดี๋ยวพาไปดูข้างในครับทุกคน นี่นะครับ พาไปดูข้างใน ผมเข้ามาเห็น เอ๊ะ ดี คือคนชอบอะครับ ยังไงก็ดีไปหมดแหละ เพราะว่าหนึ่งแล้วก็ชอบทานกระเจี๊ยบด้วย กระเจี๊ยบนี่เป็นผักที่มีประโยชน์มากมายมหาศาล ก็เคยบอกไปหลายๆ คลิปเนาะครับเนาะว่ากระเจี๊ยบดียังไง ก็มีต้นมะม่วงเล็กๆ หนึ่งต้นนะครับ แล้วก็มีต้นฝรั่ง นี่ ฝรั่งกำลังโต กำลังออกลูกแล้วทุกคน อันนู้นไม่ทราบว่าต้นอะไรเหมือนกันนะครับ แล้วก็มาเห็นนี่เลยครับทุกคน มะละกอบ้านเฮากินกันดีใช่ไหมครับทุกคน แต่ไต้หวันก็กินกันดีนะ แต่เขากินสุกครับผม เขาไม่กินดิบนะครับทุกคน นี่ลำต้นเล็กๆ เอง ผมว่าน่าจะหาอะไรมาค้ำไว้ดีกว่านะครับ เดี๋ยวลมแรงๆ มาอีกสักหน่อยเขาจะโหงยลงแล้วครับเนี่ย แล้วก็มีนี่ครับ ส้มโอ ส้มโอนี่ประจำอยู่แล้ว บ้านนี้เขาจะปลูกส้มโอไว้ทานกันเยอะแยะมากมายเลยครับ นี่ครับ เตี้ยๆก็มี นี่แหละครับ ปลูกเล็กๆน้อยๆปลูกไว้ทานกันครับทุกคน นี่ก็เป็นสับปะรดครับเนี่ยข้างล่าง ก็เหมือนบ้านเราแหละครับ มีสวนเล็กๆน้อยๆก็ปลูก มีปลูกอะไรก็ปลูกทานกันครับผม นี่แหละครับ สิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนได้เห็น เห็นแล้วมีความสุขครับทุกคน ก็ไม่มีอะไรมากครับ การเกษตร คนไหนชอบก็ว่าดีแล้วก็รับชมกันไป คนไหนไม่ชอบเขาก็จะเลื่อนผ่าน แล้วแต่แตกต่างกันไปครับ นี่ครับ สุดท้ายให้มาดูข้าวครับผม แล้วก็เป็นอะไรที่สบายตาสบายใจเนาะครับเนาะ สวยงามครับผม ตามท้องเรื่อง นี่ครับ ปลูกกล้วยตามหัวคะนาครับผม ประมาณนั้นครับ มีกินทุกอย่างที่เราชอบนะครับผม หัวคะนาก็มี กล้วยมีอะไรกินครับผม นั่นแหละครับ คือสิ่งที่มีความสุขกับคนที่ชอบเกษตรนะครับผม อ่ะ ฝากด้วยนะครับผม สมพรใจกลางอีป่ายซื่อจ้ะ บ๊ายบายทุกคน โชคดีมีแรงทุกคน โชคดีร่ำรวยทุกคนจ้า